สวัสดีค่ะทุกคน ในรอบนี้เนี่ยอิงจะมาอัปเดตเกมแนวสร้างเมืองบริหารอาณาจักรน่าเล่นในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กันเลยนะ มาจัดให้ตามคำขอจากคอมเมนต์กันเลย พร้อมมาเสิร์ฟเกมบริหารเมืองน่าเล่นภาพสวยให้กับทุกคนได้ไปบริหารเมืองกันเพลินๆและได้ไปติดตามกันก่อนใครเลยนะคะ ถ้าดูแล้วชอบในคลิปนี้อย่างไรก็อย่าลืมมากดคนละหนึ่งไลค์ส่งกำลังใจให้กันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าจะมีเกมอะไรบ้างที่น่าสนใจกันค่ะ เกมแรกนี้นะคะ พาไปสร้างเมืองที่เคยวอดวายจากภัยธรรมชาติกับเกมที่มีชื่อว่า Pompeii The Legacy ดูจากชื่อแล้วนะคะ เราก็จะได้มาสร้างและบริหารเมืองปอมเปอีในตำนาน ที่เคยเกิดเหตุการณ์ภูเขาไฟวิซูเวียสปะทุ งานนี้เนี่ยทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นผู้นำตระกูลโรมันที่ต้องมาทำหน้าที่ในการฟื้นฟูเมืองเถ้าถ่านแห่งนี้ให้กลับมารุ่งเรืองกันอีกครั้งด้วยการสร้างสิ่งปลูกสร้างอาคารบ้านเรือน แหล่งอุตสาหกรรม บริหารทรัพยากรทั้งแหล่งน้ำอาหาร สาธารณูปโภค และดูแลพลเมืองของเราเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมดูแลสานสัมพันธ์มิตรภาพกับผู้นำต่างแดน จัดสรรเส้นทางการค้า ทำข้อตกลงและดูแลเศรษฐกิจ บวกกับการอัปเกรดเทคโนโลยี และการวิจัยต่างๆเพื่อพัฒนาเมืองให้เจริญก้าวหน้าขึ้น แถมเกมนี้เนี่ยก็ยังมีเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่จะมาทดสอบการเอาตัวรอด และการบริหารเมืองของเรากันอีกด้วยนะ คาดว่าเกมนี้เนี่ยจะมีการอัปเดตในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กัน ใครที่ชอบในเกมนี้นะคะ ก็ไปติดตามกันได้ใน Steam เลยค่ะ เกมที่สองนี้มาเปลี่ยนอารมณ์การบริหารเมืองในสไตล์จีนโบราณกัน ในเกมที่มีชื่อว่า Celestial Empire สำหรับในเกมนี้เราจะได้รับมอบหมายจากองค์จักรพรรดิให้มาเป็นผู้ว่าราชการคนใหม่ และต้องมาสร้างบริหาร และปกครองดูแลดินแดนให้ชาวเมืองอยู่ดีมีสุข เริ่มกันตั้งแต่การวางผังเมือง สร้างหมู่บ้าน สร้างสถานที่ราชการ และสร้างโรงงานอุตสาหกรรม สามารถสร้างพื้นที่การเกษตรและผลผลิตเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคให้เพียงพอต่อชาวเมือง และค่อยๆพัฒนาเมืองให้เติบโตเป็นมหานครแดนมังกร พร้อมวางระบบเศรษฐกิจ มองหาทำเลดีๆในการทำเหมือง จัดหาทรัพยากรมาใช้สอยในเมือง หรือว่าทำการค้าแลกเปลี่ยนระหว่างเมืองก็ทำได้ แถมยังมีการสร้างสัมพันธ์กับเหล่าทวยเทพเพื่อขอพรเด็ดๆมาพัฒนาเมือง และเราก็ต้องมาวางแผนป้องกันภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่ออีกด้วยนะคะนับว่าเป็นเกมที่ดูน่าสนใจและคาดว่าเกมนี้จะมีการอัปเดตในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เช่นกันค่ะ ถัดมาเกมที่สามมาสร้างปราสาทพร้อมป้องกันเมืองในยุคกลางกันหน่อย ในเกมที่มีชื่อว่า Age of Respair ได้ข่าวมานะคะว่าเกมนี้เนี่ยเขาก็จะมีการอัปเดตในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กันแล้ว และเป็นอีกหนึ่งเกมสร้างเมืองยุคกลางในสไตล์วางแผนที่น่าสนใจโดยเรานั้นจะมาเป็นเจ้าเมืองที่ต้องมาวางแผนสร้างอาณาจักร บริหารทรัพยากรความเป็นอยู่ของประชาชน สร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัย และทำการเกษตรทำอุตสาหกรรมสร้างผลผลิตให้เพียงพอกับชาวเมือง และก็ต้องอย่าลืมบริหารเศรษฐกิจจัดการภาษีให้เหมาะสม พร้อมกับการเตรียมกองทัพสร้างป้อมปราการเพื่อป้องกันการโจมตีและการบุกรุกจากเหล่าศัตรู ในการขยายอาณาเขตของตนเองให้ดูเกรียงไกรซึ่งเกมนี้เนี่ยก็มีโหมดเนื้อเรื่องให้ต่อสู้กับเหล่า เอ ไอ กันเดือดๆได้ และจะได้มันกับการทำสงครามระหว่างดินแดน ที่เราก็ต้องเตรียมกองกำลังและเสบียงในการรบเพื่อป้องกันเมืองกันให้พร้อมเสมอเลยนะคะ ส่วนเกมที่ สี่ นี้ขอหยิบเกมบริหารอาณาจักรของคนชอบประวัติศาสตร์มาแนะนำกัน ในเกมที่มีชื่อว่า Two Point Museum นับว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์เกม Two Point ที่ครั้งก่อนเนี่ยเราก็ได้ไปบริหารโรงพยาบาลหลุดโลกกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยเราจะมาเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์ที่ต้องมาเริ่มสร้างพิพิธภัณฑ์พร้อมจัดวางลูกเล่น งานแสดงต่างๆที่น่าตื่นเต้นให้เหล่าผู้ชมเขาพึงพอใจ บวกกับการสะสมเงินทุนที่ได้รับไปพัฒนาโซนต่างๆ ให้กลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์อาณาจักรที่รวบรวมศิลปะวัฒนธรรม สิ่งของโบราณ และก็ประวัติศาสตร์ตามตำนานที่ถูกรวบรวมไว้ในที่แห่งนี้ ให้เหล่าคนรุ่นหลังเนี่ยได้มาเยี่ยมชมกันมากขึ้นโดยเกมนี้เนี่ยเราจะได้มาเจอและก็ต้องมารับมือกันตั้งแต่แขกลูกเล็กเด็กแดง นักวิชาการชาวคณะเยติ ไปจนถึงนักล่าชีสต่างจักรวาลที่พวกเขาจะมาสร้างสีสันให้กับพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยให้กับเหล่าผู้เยี่ยมชมทุกคนเนี่ยได้มีความสุขนั่นเองค่ะ ส่วนเกมนี้ก็มีการ plan วางขายเล่นกันในวันที่ ห้า มีนาคมในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มีทั้งบน พี ซี PlayStation ห้า PlayStation สี่ Xbox Series X และก็ Xbox Series S ใครที่สนใจก็ไปติดตามกันได้เลยนะคะ มาดูเกมที่ ห้า กันต่อเลย มาบริหารดินแดนแห่งแอตแลนติสในตำนานกันกับเกมที่มีชื่อว่า City of Atlantis โดยเกมนี้เนี่ยทางผู้เล่นจะได้มาวางแผนการสร้างเมืองบริหารอาณาจักรใต้มหาสมุทรให้เจริญเติบโต ดูแลการคมนาคม สามารถขนส่งสินค้าไปค้าขายนำผลกำไรมาบริหารเมือง และมาบริหารกองทัพทหาร ฝึกฝนนักรบ และส่งพวกเขาเนี่ยไปศึกษาวัฒนธรรมศาสตร์อื่นๆ ที่อาจนำพาเมืองแอตแลนติสให้ก้าวหน้า แถมทางผู้เล่นนั้นก็สามารถสร้างแนวป้องกันจากเหล่าศัตรูที่บุกมาทางน้ำหรือว่าจะสร้างฐานกันคลื่นยักษ์ที่อาจถาโถมมาทำลายเมืองของเราก็ได้ พร้อมมาสัมผัสตำนานวัฒนธรรมของชาวแอตแลนติสกัน ซึ่งภายในเกมนี้เนี่ยก็มีระบบหลากหลายอย่างให้เราได้ศึกษา และก็ค่อยนำไปพัฒนาเมืองในแต่ละโซน อัปเกรดอาณาจักรของเราให้ใหญ่โตกันได้ ดูจากตัวอย่างเกมแล้วนะคะ มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามน่าเล่นมาก ใครที่ชอบเกมแบบนี้เนี่ยก็ต้องไปติดตามกันใน Steam กันก่อนได้เลย และคาดว่าคงมีข่าวคราวกันในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กันค่ะ ต่อมาเกมที่ หก เนี่ยมาดูเกมบริหารเรือนจำอาณาจักรของเหล่านักโทษกันที่เขาเนี่ยได้ทำภาคต่อออกมาให้มัน ภายในเกมที่มีชื่อว่า Prison Architect สอง โดยผู้เล่นนั้นจะมาเป็นวิศวกรในการออกแบบเรือนจำ สามารถวางผังโครงสร้างเรือนจำตั้งแต่ห้องพัก ระบบสาธารณูปโภค โรงอาหาร สถานพยาบาล รวมถึงตารางการใช้ชีวิตของเหล่านักโทษ ดูแลความปลอดภัยไม่ให้เกิดการวิวาท หรือว่าเหตุการณ์นักโทษแหกคุก ซึ่งทางผู้เล่นเนี่ยก็ต้องมาระวังเรื่องของความสัมพันธ์ และการสื่อสารของเหล่านักโทษไว้ให้ดี เพราะว่าพวกเขาอาจมีการวางแผนก่อจราจลหรือสร้างสถานการณ์ให้เราได้ปวดหัวกันก็เป็นได้ในด้านภาคแรกนั้นเนี่ยเราก็ได้เล่นแบบ สอง มิติกันไปแล้วนะคะ แต่คราวนี้เขาก็มาในรูปแบบเกม สาม มิติภาพสวยเลย ที่ได้ใส่การจำลองบริหารเรือนจำเข้ามาจัดเต็มกันกว่าเกมภาคแรก และในเกมนี้เนี่ยก็จะให้เรามาสร้างอาณาจักรของเหล่านักโทษกันทั้งหมดเนื้อเรื่อง และก็ยังมีฟรีโหมดให้ทางผู้เล่นได้สร้างสรรค์เรือนจำกันเพลินๆกันอีกด้วยนะ เกมที่ เจ็ด เนี่ยรอบนี้เราจะไปสร้างเมืองบนหลังวานอวกาศกันหน่อยในเกม Beyond These Stars นับว่าเป็นเกมที่มีกิมมิคน่าสนใจ แถมทำออกมาในแนวไซไฟแฟนตาซี กับการมาเป็นผู้นำเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนหลังวานที่เรียกว่าคีว่า ดินแดนลับแลที่ไม่เหมาะกับการอยู่อาศัย แต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องมาวางแผนสร้างเมืองสร้างอาคารบ้านเรือน สถานที่ทำมาหากินให้เหล่าชนเผ่า ในการพัฒนาอุปกรณ์เรียนรู้เทคโนโลยี สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคีวาและใช้สภาพแวดล้อมเหล่านี้ในการดูแลระบบนิเวศ ขุดคลอง สามารถปลูกต้นไม้ ใช้แหล่งทรัพยากรจากพื้นที่เหล่านี้เนี่ยมาสร้างเป็นภูมิประเทศที่สามารถอาศัยอยู่กันได้ แถมเราก็สามารถสำรวจดวงดาวอื่นๆ ในการพบเจอกับชนเผ่าต่างๆ ทำการค้าแลกเปลี่ยนสิ่งของกัน นำทรัพยากรกลับมาใช้ พร้อมจัดสมดุลในระหว่างการขยายอาณาเขตของเราไปพร้อมกับการรักษาสภาพแวดล้อมกันได้นั่นเองค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วเนี่ยก็มาติดตามกันเลยนะคะ คาดว่าจะมีการอัปเดตกันในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กันเลยนะ และในเกมที่ แปด นี้จะพาย้อนยุคไปสร้างกรุงโรมให้ยิ่งใหญ่กันในเกมที่มีชื่อว่า Nova Roma นับว่าเป็นเมืองใหญ่ที่ทางผู้เล่นและเหล่าพลเมืองผู้ภักดีได้ร่วมมือกันสร้าง ทางเราที่จะมาเป็นผู้นำของเมืองเนี่ยก็ต้องมาสร้างหมู่บ้านเล็กๆ เริ่มต้นกันตั้งแต่การสร้างอาคารบ้านเรือน ทำการเพาะปลูกทำฟาร์มไร่ สามารถสร้างเขื่อนวางระบบชลประทาน และโรงงานอุตสาหกรรมผลิตข้าวของเครื่องใช้ รวบรวมทรัพยากรและเครื่องอุปโภคบริโภค พร้อมกับการพัฒนาอาชีพ ดูแลความเป็นอยู่และความสุขของเหล่าชาวเมืองกันให้ดีและค่อยๆมาบริหารเศรษฐกิจทำเส้นทางการค้าที่ดี พร้อมกับการรับผลกำไรและเงินทุนมาหมุนเวียนขยายเมืองให้ใหญ่โตมากขึ้น ที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมสร้างวิหารและก็สักการะเทพเจ้าอยู่เสมอกันด้วย ถ้าเกิดว่าใครต้องการท้าทายอำนาจเทพเจ้าแล้วทำให้พวกเขาไม่พอใจเนี่ยอาจทำให้เมืองของเราเนี่ยเกิดภัยธรรมชาติฝนตกน้ำท่วมเมืองที่เกมนี้ได้ใส่ระบบการจำลองน้ำและสภาพอากาศที่สมจริงเข้ามาไว้ด้วยนะคะ ดูแล้วก็น่าสนใจไม่เบาเลยนะ ยังไงก็มาติดตามข่าวๆกันต่อไปในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กันต่อเลยนะคะ ในเกมที่ เก้า นี้เนี่ยก็ต้องขอพูดถึงเกมนี้กันกับเกมสร้างเมืองวางแผนกลยุทธ์ในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบ กันกับเกม KAISERPUNK โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะได้มาสร้างเมืองบริหารทรัพยากรและดูแลประชาชน สร้างกองทัพป้องกันเมืองรักษาเศรษฐกิจเมืองกันให้ดี พร้อมขยายการผลิตขนส่งสินค้าไปทำกำไรเพื่อสะสมเงินทุนมาบริหารและมาพัฒนาเมืองให้ยิ่งใหญ่ซึ่งเกมนี้ก็ได้อาศัยการตัดสินใจของทางผู้เล่นที่มีผลกระทบกับการพัฒนาและการดูแลเมือง เรานั้นก็สามารถสร้างเครือข่ายในการขนส่ง และทำข้อตกลงเจรจาระหว่างผู้ค้าและกลุ่มลักลอบ พร้อมเข้าร่วมสมรภูมิรบสงครามแย่งชิงอำนาจที่เหล่าศัตรูอาจมาโจมตีเราได้ทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศกันได้เลยนะเราสามารถสร้างพันธมิตรทางการค้า หรือว่าจะทำการต่อรองกับเมืองตรงข้ามกันก็ได้ แถมยังมีแผนที่กว่า หนึ่งร้อย ภูมิภาคให้ยึดครอง และก็ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ต่างๆกันก็ได้ ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยก็ได้มีการเลื่อนประกาศขายออกไปแล้วนะคะ คาดว่าจะมีการอัปเดตกันอีกทีหนึ่งในปีนี้ ยังไงก็ต้องมาติดตามกันต่อไปเลยค่ะ ขอปิดท้ายกันด้วยตำนานเกมสร้างเมืองตัวเต็งจากค่าย Ubisoft ที่ทำภาคใหม่ออกมากับเกม Anno หนึ่งหนึ่งเจ็ด Pax Romana รอบนี้เนี่ยเขาจะพาผู้เล่นย้อนยุคไปไกลกับการมาบริหารเมืองในยุคจักรวรรดิโรมันในปีคริสตศักราช หนึ่งหนึ่งเจ็ด โดยเราจะมารับบทเป็นผู้ว่าการโรมันที่ต้องมาวางแผนในการสร้างและบริหารดินแดนโรมันให้รุ่งเรืองพร้อมมาสำรวจและสร้างเมืองราเทียมและก็อันเบียนให้ขยายใหญ่เป็นอาณาจักรที่มีทรัพยากรความเป็นอยู่ของชาวเมืองที่ดีบวกกับการสร้างโอกาสในการทำการค้าและข้อตกลงระหว่างเมืองให้เกิดผลในด้านเศรษฐกิจที่ดีการทูตเด่นและฝึกฝนกองทัพทหารเพื่อเสริมกำลังพลของเมืองให้แข็งแกร่งมากขึ้นเพื่อปกป้องเมืองของเราเนี่ยจากเหล่าศัตรูที่หวังจะมารุกรานด้าน gameplay และก็ระบบเกมของภาคนี้ยังไม่มีการอัปเดตรายละเอียดอะไรออกมามากนักคงต้องรออัปเดตกันต่อไปนะและก็นับว่าเป็นซีรีส์เกมที่ครองใจสายสร้างเมืองไม่น้อยคาดว่าจะมาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตอย่างไรจะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนึงนะคะ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ได้มาแนะนำครบทั้งหมดแล้วหวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเห็นแล้วคงชื่นชอบเกมสร้างเมืองบริหารอาณาจักรที่อิงมาแนะนำกันเลยนะดูแล้วชอบเกมไหนนะคะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกอิงใต้คลิปนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมมากดไลค์กดติดตามช่องกดแชร์ส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเยอะๆกันด้วยนะและก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่กดสนับสนุนช่องของอิงกันด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า